มาสังเกตโรคสมาธิสั้นกับเด็กๆนะคะ กับลูกของเราซึ่งมันเป็น เรื่องผิดปกติ เรื่องหนึ่งนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามช่องผู้จัดด้วยนะคะ ค่ะให้เราสังเกตนะคะ เด็กที่เป็นสมาธิสั้นนี่นะคะ จะวอกแวกนะคะ เบื่อง่ายขี้โมโห ทำกิจกรรมที่ ให้ก็จะไม่รอบคอบนะคะ แล้วก็จะดูเหมือนเวลาเราพูดด้วยเหมือนไม่ฟังนะคะไม่เหมือนไม่ฟังเราเลยนะคะ อยู่กับอะไรนานๆไม่ได้จะขี้เบื่อนะคะ ขี้เบื่อไม่อยู่นิ่งนะคะ วอกแวกเหม่อลอย ขี้ลืมนะคะ อย่าปล่อยเป็นเรื่องปกตินะคะ ให้รีบปรึกษาคุณหมอรักษาได้ค่ะ เขาจะได้มีความสุขเนาะแต่ถ้าเกิดว่า เราสงสัยว่าลูกเราเป็นไหมไม่เสียหลายนะคะ รีบปรึกษาคุณหมอแต่เนิ่นๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัว